สุขที่ได้ทานของอร่อยในเมนูสุขภาพ กับเมนูหมูครองแครงมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นดั้งเดิมสูตรคีโตตราสีสรรให้ความหวานได้อย่างลงตัว โดยปราศจากน้ำตาลดีต่อสุขภาพลงในภาชนะ ตามด้วยพริกไทยดำป่น เกลือหิมาลายัน หมูสับ เคล้าผสมให้เข้ากัน จากนั้นทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุก ตักขึ้นเตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่เครื่องที่โขลก ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นดั้งเดิมสูตรคีโตตราสีสรร และตามด้วยน้ำปลา จากนั้นผัดจนส่วนผสมข้นขึ้นเล็กน้อย ใส่หมูสับที่ทอดไว้เคล้าผสมให้เข้ากัน ปิดไฟ จัดหมูครองแครงใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยช่อผักชี รับประทานคู่กับอาจาด พร้อมเสิร์ฟค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความอร่อยเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Seasunzone ชุมชนคนรักสุขภาพ และสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตราสีสันได้แล้ววันนี้ ผ่านช่องทางออนไลน์ และห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ ข่าวดี สีสันแจกโค้ดส่วนลด ห้าสิบ บาท เมื่อช็อปที่ Facebook และ ไลน์ แอด สีสัน